วันนี้อยู่กับผมม่อนพาลุยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มนะครับแสงชัยฟาร์มวันนี้ก็ มี ควายนะครับเพิ่งออกก็จะมีเป็นลูกแรมโบ้แล้วก็ ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูเพิ่งมีเวลาว่างมาถ่ายคลิปให้ชมนะครับก็ จะพาไปชมกันเลยครับ นี่ครับอันนี้ก็ปล่อยไว้แล้วก็จะพาไปดูครับเดินไปดู ปล่อยทุ่งพอดีนะครับ นี่ครับ เป็นลูกแรมโบ้นะครับ เกิดจากแม่ สูง145นะบวก แม่เป็นสาย ก้าวเจริญนะครับนี่ลูกมาดูใกล้ๆครับ มาดู นี่นะครับ ตาแต้มนะครับผลงาน ตาแต้ม แก้มจ้ำ อ่องคอมีนะครับ ดูผลงานแรมโบ้ครับแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้ เป็นเชื่องนะครับแข้งขาใหญ่ ดูครับโครงสร้างมาดีขายาว เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ นี่ครับหน้าเขาเปิดกว้าง ดูครับการให้ลูกของแรมโบ้นะครับตัวนี้ นี่ครับแม่ของเขาไปแล้วครับ ก็ถือว่า โครงสร้างใหญ่นะครับตัวนี้ นี่เป็นแม่ของเขาเป็นสายก้าวเจริญ พ่อเขาเป็นก้าวเจริญครับดูครับ ดูผลงาน
อุ๊ย
นี่อายุ1 เดือนนะครับ ลูกแรมโบ้ อายุ1 เดือนดูครับ สุดยอดนะครับ ผลงาน แม่ทองคำ1 เดือน แล้วมันก็ จะมี เป็นลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดอีกตัวหนึ่งเพิ่งออกวันที่19ได้9 วัน ก็จะพาไปดูกันครับ
ไปครับทุกคน
เดี๋ยวพามาดูสายต่างเราก็มีนะครับ สายต่างเพิ่งนำเข้ามา นี่ครับสายต่าง ไปแล้ว สายต่างแม่กับลูกนะครับโครงสร้างใหญ่ยาวนะครับ ดูครับซูมเข้าไปใกล้ๆครับ ก็ถือว่านำมาพัฒนานะครับโครงสร้างเอาโครงสร้างของเขาเอาน้ำนมของเขานะครับ ไปดูกันครับ มาดูครับ อันนี้ เป็นแม่หงนะครับ แม่หงสูง147ครับเป็นสายเพชรอุดร มาดูลูกครับลูกเขาเป็นสาย ลูกเขา พ่อเป็นบิ๊กเบิร์ดนะครับ บิ๊กเบิร์ดดูครับ โครงสร้างมานะครับ เพิ่งได้9วันเกิดวันที่19เจ้าเต็งหนึ่งนะครับตัวนี้ ดูครับ หางยาวนะครับหางยาวอัตลักษณ์ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีนะครับกำไรขามีนะครับถุงเท้าขามีเกิดจากแม่สูง147ดูครับ เป็นตัวผู้นะครับซูมดูใกล้ๆครับ ก็ถือว่า อนาคตไกลนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ผลงานใกล้ๆ แข้งขามาดีนะครับตัวนี้ เป็นตัวผู้เจ้าบิ๊กเบิร์ด ดูครับ สองตัวนี้ก็ตามไปทุกที่นะครับสายต่างของเรา เป็นจับฟลบัตนะครับ ดูครับ นี่ลูกเขานะครับลูกเขา นะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับ หางยาวนะครับหางยาว สุดยอดนะครับ ก็รอติดตามผลงานนะครับ อายุ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่แม่ของเขานะครับ ใหญ่ๆโครงสร้างนะครับ ลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดนะครับตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตนะครับ ลูกควายที่เพิ่งเกิดในฟาร์มของเรานะครับก็จะมีลูกของแรมโบ้อุดรแล้วก็ลูกของบิ๊กเบิร์ด ก็ ฝากติดตามผลงานนะครับ ถ้าชอบก็เข้ามาคุยกันได้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ